รายงานเรื่องการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย เสนอ อาจารย์ดร.เจษฎา ผาทอง วิชา สัมมนาปัญหาการเมืองการปกครอง ของไทย หลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย หลักความเสมอภาค 1. ความเสมอภาคทางการเมือง ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเท่าเทียมกัน 2. ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ประชาชนทุกคน ต้องไม่ ถูกกีดกัน ในการประกอบอาชีพ การประกอบการ ต้องเป็นไป อย่างเสรีและเป็นธรรม ไม่มีการผูกขาดทางการค้า 3. ความเสมอภาคทางโอกาส บุคคลสามารถ จะได้รับการศึกษา การรักษาพยาบาล และการให้บริการจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมหรือประโยชน์ที่กฎหมายรับรอง และคุ้มครอง เสรีภาพ คือการมีสิทธิ์ที่จะกระทำสิ่งใดๆ โดยต้อง ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น หน้าที่ คือ สิ่งที่บุคคล ต้องปฏิบัติ หรืองดเว้นจากการปฏิบัติ บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ซึ่งการใช้สิทธิเสรีภาพ ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นและต้อง ปฏิบัติหน้าที่ของตน ภายใต้กฎหมาย หลักนิติธรรม การใช้กฎหมายเป็นหลัก ในการบริหารประเทศ บุคคลทุกคน ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้ กฎหมายต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติ หลักการใช้เหตุผล การใช้หลักเหตุผล มาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ และหากมีการตัดสินปัญหาด้วยการ ออกเสียงต้องยอมรับมติของเสียงข้างมาก แต่ต้องเคารพสิทธิของ เสียงส่วนน้อย หลักการมีส่วนร่วมทางการเมือง การปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศทางตรงคือการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เช่นการแสดงความคิดเห็น การออกเสียงประชามติ การเสนอถอดถอน การขอรับรู้ข้อมูลข่าวสารราชการ ชุมชน การร้องทุกข์ส่วนราชการเป็นต้น ทางอ้อมคือการเลือกตั้ง ตัวแทนเช่นสส สว ไปทำหน้าที่ ในการออกกฎหมายและบริหารประเทศ ความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมือง เป็นหลักประกัน ว่าอำนาจอธิปไตยของ ประชาชนอย่างแท้จริง ประชาชนมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ทั้งโดยตรง ด้วยตนเอง และโดยผ่านตัวแทนที่ประชาชนเลือกตั้ง ลำดับขั้นตอน ของการมีส่วนร่วมทางการเมือง ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เสนอตัวแทนผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ร่วมระดมทุน เป็นสมาชิกระดับแกนนำพรรคการเมือง บริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรมทางการเมือง ร่วมประชุมรณรงค์ ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง เสนอแนวคิดปัญหานโยบายต่อนักการเมือง สอดส่องดูแลการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรม ใช้สิทธิเลือกตั้ง ชักจูงและรณรงค์ให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมทางการเมือง สนใจติดตามข่าวสาร และกิจกรรมทางการเมือง ผลเสียของการ ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การเสียสิทธิ์ เมื่อไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และไม่ได้แจ้งเหตุ สิทธิ ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา สิทธิสมัครรับเลือกตั้งและสิทธิ ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น สิทธิ สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนัน และผู้ใหญ่บ้าน ตามกฎหมายว่าด้วย ลักษณะปกครอง ท้องที่ การเสียสิทธิ์ ให้มีกำหนดเวลาตั้งแต่วันเลือกตั้ง ครั้ง ที่ผู้ มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จนถึงวันเลือกตั้งครั้ง ที่มี สิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ผลเสียต่อสังคมและประเทศชาติ 1. ขาดกระบวนการตรวจสอบโดยประชาชน 2. ได้ตัวแทนที่ไม่ดีและไม่เป็นตัวแทนของประชาชนส่วนใหญ่ 3. การทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติขาดประสิทธิภาพ 4. อำนาจผูกขาดตกแก่นักการเมืองกลุ่มเดิม หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ทำให้ประเทศชาติไม่พัฒนา ผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนเสียหาย 5. เกิดการฉ้อราษฎร์บังหลวง เนื่องจากขาด การตรวจสอบจากองค์กรอิสระต่างๆ ความหมายของอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ แบ่งออกเป็น3ส่วนคือ 1. อำนาจนิติบัญญัติ คืออำนาจที่ใช้ โดยรัฐสภา รัฐสภาทำหน้าที่ออกกฎหมาย และควบคุมฝ่ายบริหาร 2. อำนาจบริหาร คืออำนาจที่ใช้ได้ โดยคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาล คณะรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน 3. อำนาจตุลาการ คืออำนาจที่ ใช้โดยศาล ศาลทำหน้าที่พิจารณาตัดสินคดี โดยมีความเป็นอิสระ ไม่ถูกแทรกแซงใดๆ การบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยแบ่งออกเป็น3ส่วนคือ การบริหารราชการส่วนกลาง ได้แก่กระทรวงทบวงกรม เป็นการบริหารแบบ รวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาคได้แก่ จังหวัดและอำเภอ เป็นการบริหารส่วน แบบแบ่งอำนาจ ทางการบริหารบางส่วน จากกระทรวงทบวงกรม ไปให้แก่จังหวัดและอำเภอ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น เป็นการกระจายอำนาจทางการเมือง และการบริหาร ไปให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรอิสระด้านรัฐธรรมนูญ เป็นองค์กรซึ่ง จัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ มีความเป็นอิสระไม่ขึ้น กับองค์กรใด องค์กรอิสระตาม รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2550 มีดังนี้ 1. คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต. 2. ผู้ตรวจการแผ่นดิน 3. คณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติ ปปช. 4. คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ตง. ความสำคัญของการ เลือกตั้ง การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยคือการปกครอง ที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน โดยประชาชน จะมีส่วนร่วมในการปกครอง ตนเองผ่านระบบตัวแทนฉะนั้นการเลือกตั้ง จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด หลักการเลือกตั้ง 1. หลักความเป็นอิสระ ประชาชนมีอิสระในการลงคะแนนเสียง 2. หลักระยะเวลา กำหนดระยะเวลา การเลือกตั้งไว้แน่นอน 3. หลักความยุติธรรม ควบคุมการเลือกตั้ง ให้เป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม และเปิดโอกาสให้มีการคัดค้านได้ 4. หลักเสมอภาค บุคคล มีสิทธิ์ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ได้คนละ1เสียงเท่ากัน 5. หลักการลงคะแนนลับ เพื่อให้ผู้ลงคะแนนได้เลือกผู้แทน ของตนเอง โดยอิสระ ไม่ต้องเกรงกลัวอำนาจหรืออิทธิพล 6. หลักการใช้สิทธิเลือกตั้ง อายุครบ 18 ปีบริบูรณ์สัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่ในเขตเลือกตั้ง การเลือกตั้งในประเทศไทยแบ่ง เป็น2ระดับคือ การเลือกตั้งระดับชาติประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส สมาชิกสภา สมาชิกวุฒิสภา สว 2. การเลือกตั้ง ระดับท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร กทม เมืองพัทยา เทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ. องค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ขั้นตอนการใช้สิทธิเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมีสัญชาติไทย หรือถ้าแปลงสัญชาติต้องได้รับสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า 5 ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า 90 วัน ถึงวันเลือกตั้ง 2. แนวทางการเลือก ผู้แทนที่ดี มีประวัติการทำงานหรือผลงานที่ดีเป็นที่ยอมรับ มีคุณธรรมและรู้จักเสียสละ มีความรู้ความสามารถที่จะไปทำหน้าที่ออกกฎหมายและพัฒนาได้ตรงกับความต้องการของประชาชน เคารพกฎหมายระเบียบ และกติกาของบ้านเมือง มีการหาเสียง หรือแนะนำตัวที่สร้างสรรค์ โดยไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง มีบทบาทในการพัฒนาและส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย คณะผู้จัดทำ 1. นายกิตติศรีไพ 2. นางสาวนิภาพรมากมูล 3. นางสาวศศิประภา โทอุทา 4. นายสุริยันอุปหาส สาขารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ปีที่ 4 ภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคาย ขอขอบพระคุณครับ